Oh, it's so good to be free. Your rules don't apply to me, no. I blow away all the pressure to measure up to what don't mean a thing. Over the clouds, this life belongs to me. Soaking in warmth down to my dangling feet. Fairy dust in hand, love's in high demand. I got some, there's plenty here to share.
อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ
I'm living in the moment, every breath I breathe.
ไฮค่ะทุกคนอยู่กับ lan7is นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเที่ยวที่น่านกันนะคะ เมื่อวานนี้ติก็เดินทางจากกรุงเทพมานอนที่บ้านคุณยายที่ลำปางก่อนคืนนึงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะแต่งหน้าแล้วก็ออกไปข้างนอกกัน ตอนนี้จะ7 โมงแล้วนะคะ นี่ให้ดูว่า 19 องศาตอนนี้ เย็นมาก ทริปนี้เรามากับครอบครัวนะคะ แล้วก็มากับญาติๆด้วย ตรงนี้ก็คือกำลังแต่งหน้ากันอยู่ ไม่มีมุมแต่งหน้าแล้วมานั่งแต่งกันหน้าบ้าน เมื่อกี้คุยกันแล้วแบบควันออกปาก
พี่ติ๊ดต้องถ่ายแบบหันไปทางแสงปะ
อะไรคือการแบบพยายามอยากจะให้เห็นควัน
ทำงานเป็นทีมไปอีกใช้ที่เขียนคิ้วอันเดียวกัน
เห็นไหมไม่รู้แก๊งเคส
ใช้มาตั้งแต่เรียนมัธยม
ตลับเนี้ยใช้มาตั้งแต่ตอนที่เราไปญี่ปุ่นด้วยกันอะเดี๋ยวจะแปะรูปตอนไปญี่ปุ่นด้วยกันให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง
นี่คนนั้นก็มาแต่งหน้านะดูกระจกเขาก่อน
ไหน
สวยสุดในปัตตภ
อุ้ยไม่เห็นพี่เออะ
ี อย่าเห็นเลย
พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ๊ยอ้วน
ตอนนี้ใส่เสื้อแดงนะคะ แต่ว่าอากาศตอนเช้าเย็นก็เลยใส่เสื้อกันหนาวคลุมไปก่อน คิดว่ากลางวันน่าจะไม่เย็นมาก กำลังเดินทางออกไปน่านนะคะพกอาหารเช้ามาด้วย <laughs> เป็นหมูทอดนะคะ ทอดมาจากที่บ้านเดี๋ยวเอามากินบนรถ ไปเที่ยวน่านรอบนี้นะคะ เราไปแบบไม่มี plan เลย ว่าจะไปตรงไหน มีแค่คิดว่าอยากไปบ่อเกลือ แค่นั้นเลย ไปกัน2คัน ขับตามกันไปติดๆ
Change what you thought was my part in your life. In your life. Another morning's nothing to say. Made up your mind to go your separate way. I don't fight it, but it's not right, yeah. 'Cause you were always who I turn to, but you made.
ช็อกโกแลตที่กัดแล้ว
แม่กัดเหรออันเนี้ย
ใช่แล้ว ชิมโกโก้
อะไรอันนี้บราวนี่ <laughs> แล้วทำไมแม่ยื่นอันที่กัดมาแล้วให้หนู ช็อกโกแลตเมื่อกี้เปรี้ยวๆนะคะ อันนี้คือบราวนี่ที่แม่กัดไปแล้ว <laughs> แล้วแทนที่จะหยิบชิ้นใหม่ให้เนาะ อร่อย
ก็อร่อยสิ
อร่อยเพราะอะไรเพราะกัดก่อนเนี้ยเหรอ ตอนนี้อยู่โกโก้วัลเล่คาเฟ่นะคะ พวกของในร้านก็จะเป็นแบบโกโก้เลย อันนี้ก็สั่งมาเป็นโกโก้นะคะ รู้สึกว่าโกโก้เขามันจะแบบติดเปรี้ยวๆนิดนึงอะแปลกดีแต่ว่าก็อร่อย ความแตกต่างระหว่างโกโก้ที่นี่กับที่อื่นนะคะ ก็คือมันจะมีความหอมเป็นกลิ่นเฉพาะของเขาเลยที่มันไม่เหมือนโกโก้ที่เราไปกินตามคาเฟ่ข้างนอกอะ หอมมากแบบอธิบายไม่ได้ ทุกคนต้องมาลอง ขนมหวานก็อร่อยนะทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่าแบบยังไม่ได้กินข้าว แล้วก็กินขนมไปแล้วเลี่ยน ตัวเครื่องดื่มโกโก้เมื่อกี้นะคะ เขาจะมีความเข้มให้เลือกทั้งหมด 4 ระดับนะคะ ของที่ติสั่งอ่ะเป็นแบบ standard ก็คือความเข้มข้นน้อยที่สุด แต่ว่าถ้าใครชอบกินโกโก้แบบเข้มมากๆ ก็คือสามารถสั่งความเข้มเพิ่มได้ค่ะ โกโก้หอมมากอร่อย ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันไปที่บ่อเกลือนะคะ คือกำลังรอหาของกินก่อน
Starting to think.
แวะมาอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะคะ เป็นทางที่จะขับรถผ่านอยู่แล้ว ตรงนี้นะคะ อากาศเย็นมากเลยทุกคนตรงเนี้ย แต่ว่าทางขับก็คือน่ากลัวนิดนึงนะคะ อาจจะต้องขับระวังนิดนึง
How far away I am from heaven. Beginning to feel a little.
ถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ แวะมาดูแป๊บหนึ่ง วิวดีมาก
I'll touch the trees in Boston, and I don't know what we'll do, but I'm afraid to get lost again. Looking for the truth in a world of ceilings, blocking out the view.
ตอนนี้อยู่ที่บ่อเกลือโบราณ 800 ปีนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่แต่ว่าขับรถหลงมา <laughs> ก็เลยแวะมาดูหน่อยนะคะ
Trick for more than a couple turns.
ตอนนี้อยู่ตรงเนินหมายเลข3นะคะ ทุกคนเห็นไหม อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราแวะไปสปันมาแล้ว ตอนแรกจะไปกินข้าว เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกลางวันกันเลย <laughs> แล้วคือพอไปถึงอ่ะ ร้านไม่เปิดเลยทุกคนไม่มีอะไรกินตอนนี้คือทุกคนหิวมาก แต่ก็เนี่ยเดี๋ยวมาแวะตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะลงไปกลับไปที่พักแล้วนะคะ แสงดีมากเลยพระอาทิตย์กำลังตกนะคะ
I'm going to be when I walk through the curtain. I don't wanna be me.
ถึงห้องพักแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปรีวิวห้องพักเดี๋ยวขอรีวิวมาสคาร่าก่อนเลย <laughs> นี่นะคะสาเหตุที่ Kiss Me Heroine Make ไม่ติด favorite ของติ๊กในปีที่แล้ว แล้วก็จะไม่ติดในปีนี้ด้วยนะคะ <laughs> คือมันเลอะตรงช่วงหัวตา แต่ว่าติ๊กกรีดอายไลเนอร์แค่ตรงหางตา ก็คือมั่นใจได้เลยว่าที่เลอะเนี่ยมาจากมาสคาร่าแน่นอน <laughs> ใครหนังตามันมากๆก็ไม่แนะนำตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาพักที่ Yindee Home and Cafe นะคะ feel เป็นแบบโฮสเทล พักเป็นห้องเล็กนะคะ 4 คน แล้วก็ญาติๆที่เหลือพักห้องใหญ่เป็นห้องสำหรับ 6 คนค่ะ ห้องพักก็คือมีความงงนิดนึง เปิดประตูมาเจอตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาเป็นห้องอาบน้ำเนี่ยค่ะ ห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องส้วมนะคะ ห้องอาบน้ำกับห้องส้วมจะแยกกัน แล้วก็ตรงเตียงก็จะมีทีวีแบบนี้นะคะ ประตูห้องก็คือมีความงง เปิดยากปิดยากมาก Morning เช้าวันที่2ที่น่านนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปดูตลาดเช้ากันนะคะ ตอนนี้ 6:50 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ดู หนาวจนฟ้าขึ้นแว่น แสงสวยมากเลยพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นไม่นานนะคะ พ่อกับพี่เดินไปนู่นแล้ว ตอนนี้ที่น่าน 17 องศานะคะ อากาศเย็นสบายมาก แวะมากินปาท่องโก๋นะคะ อันนี้น้ำเต้าหู้ชาเขียวนะคะ เดินตลาดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เกือบ8 โมงแล้ว ตลาดใหญ่มากเลยทุกคนมีของเยอะมาก ของเยอะจนไม่รู้จะซื้ออะไรก่อนดี เดี๋ยวกลับไปกินข้าวเช้าที่ที่พักกันนะคะ ที่พักของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เวลาเช็คอินก็มาเช็คอินตึกสีดำตรงนี้ ซื้อของมาเยอะมาก เหมือนอัดอั้นจากเมื่อวานที่ไม่ได้กินข้าวกัน ห้องพักเป็นอารมณ์แบบโฮสเทลนะคะ ก็จะมีตู้เย็นให้อย่างนี้ นี่อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องดื่ม มีราคาติดบอกอยู่ข้างบนนะคะ ว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ข้างบนนี้เป็นขนมนะคะ เวลาเข้ามาก็ต้องถอดรองเท้าของเราไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็เขาจะมีรองเท้าแตะให้สำหรับใส่ในที่พักนะคะ อาหารเช้าน่ากินมาก เป็นยังไงคะ มาถึงวัดภูมินทร์แล้วนะคะ ตรงนี้แวะมาดูจิตรกรรมฝาผนังนะคะ แล้วก็เข้าไปไหว้พระข้างในด้วย หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปเดินดูว่าแถวๆนี้มีวัดอะไรอีกบ้างนะคะ ตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงนะคะ แดดแรงมากทุกคน แรงจนไม่สามารถจะถ่ายรูปได้อะแบบแสงมันแข็งมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปแถวแถววัดนะคะ แม่แม่ญาติญาติเดินไปตรงนู้นแล้วนะคะ กำลังเดินตามไป อยู่ที่วัดช้างคำแล้วนะคะ เดินมาจากวัดภูมินนิดเดียวค่ะทุกคนใกล้มาก ตรงนี้ข้างๆวัดเขามีขนมแจกฟรีด้วยนะคะ เขาบอกว่ากำลังเพิ่งทำวันแรกใช่ไหมนี่ที่นั่งตรงนี้น่ารักมาก เดี๋ยวมาชิมเป็นวาฟเฟิลนะคะ อันนี้ อร่อย อร่อย นั่นแหละ โอ้ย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 พี่มาสิ
ใครมีมะกรูด
ไม่ทันแล้วจังหวะไม่ได้แล้วเมื่อกี้ ออกจากโซนวัดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่กิ่วม่วงนะคะ
I wake up to you in the morning.
อยู่ที่ The View at กิ่วม่วงนะคะ อยู่ที่ The View at กิ่วม่วงนะคะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่นะคะ วิวดีมากเลยทุกคน
So maybe I can instead.
อันนี้คุณแม่ใส่หมวกที่ถักมา เสร็จแม่ไปแล้วหมวกนี้ อร่อยไหม อร่อยค่ะ เข้มข้นดี กาแฟที่นี่ราคาไม่แพงด้วย 50-60 บาทประมาณนี้ อันนี้สั่งมาเป็นชาเขียวลาเต้นะคะ
There's some things I never seen in life. You heard 'em, but it don't show on the outside. Then
กาแฟหอมแต่ว่าชาเขียวจะออกแนวแบบหวานนิดนึง แต่ว่ารวมกันแล้วอร่อยค่ะ
Lady, you're my baby.
ตีกินอะไรอ่ะ กินอะไรครับ <laughs> หลานไม่คุยด้วย อร่อยไหม อร่อยไหม
God is mine, God is mine. So the next time
โซนนี้ซัดตำไหลบัวกันแล้ว
ain't gonna be a next time. I'ma take the pain and trade you for some better days. And then you get a better life, I promise, than you've ever had.
กลับเข้ามาในเมืองแล้วนะคะกำลังมาหาข้าวซอยกิน อยากกินมาก ชอบกินข้าวซอยมาก เวลามาเหนือนี่คือต้องกินข้าวซอยทุกรอบเลย รีวิวร้านข้าวซอยเมื่อกี้ที่กินนะคะ ก็คือเป็นแนวแบบจางๆ กะทิเขาไม่เยอะอะทุกคนคือแบบว่าปกติแล้วอะเราเป็นคนชอบกินข้าวซอยที่แบบกะทิข้นๆกลับมาที่ลำปางแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดงาวค่ะ แม่กับนานาแวะมาซื้อกับข้าวกลับไปทำอาหารที่บ้านนะคะ ตรงนี้เป็นสะพานเหล็กนะคะ ไหนคุณแม่มันเป็นอะไรนะคุณแม่
ลืมไปแล้วประวัติอ่ะ
<laughs> ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปนะคะ อันนี้แนะนำโดยไกด์ท้องถิ่นเลยนะคะ <laughs> คุณแม่ติดเอง ถ้าสมมติว่ามาตลาดงาวก็คือแวะมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ตรงสะพานโยงนะคะ ถึงบ้านยายแล้วนะคะ อาบน้ำเรียบร้อย ตอนนี้ก็รอกินข้าวเย็นนะคะ มีคอนเสิร์ตตรงนี้พอดี นี่ ก็คือข้างหลังกำลังแบบผัดแกงอยู่
ก็ได้แต่เธอจะฟ้าลมลง
จำเนื้อไม่ได้ แล้ว เช้าวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ก็เดินทางกลับแล้ว ตอนนี้ 6:30 นะคะ เพิ่งตื่นเลย ก็เลยเดี๋ยวพามาดูสวนดอกไม้หน้าบ้านคุณยายนะคะ อันนี้ดอกกุหลาบนะคะ น่าจะตั้งแต่คุณยายปลูกไว้ เมื่อก่อนคุณยายปลูกกุหลาบเยอะมาก พอคุณยายไม่อยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีใครดูแลน้องนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ก็คือต้นที่แบบเหมือนน้องอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง สีนี้น่ารักมากเลย ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรด้วยอันนี้ เนี่ยค่ะ ข้างหลังก็เป็นดอกไม้ ตรงนี้ก็มีกะเพรานะคะ ต้นเบลเลอร์เลย <laughs> สูงมาก มองไกลๆเหมือนลาเวนเดอร์ ตรงนี้ก็มีต้นไม้อีก จริงๆแล้วเมื่อก่อนตอนคุณยายยังอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้หมดเลย อันนี้คือน้องกุหลาบที่ใกล้เหี่ยวแล้ว นี่ดอกเข็ม มียาวมาจนถึงตรงรั้วเลยค่ะทุกคน พอถึงรั้วนี้ตรงรั้วก็คือเป็นบ้านญาติละ อันนี้เป็นเก้าอี้ประจำนะคะ เวลามาที่บ้านก็จะชอบนั่งตัวนี้ มันจะมี2ตัว มีตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งเป็นไม้แบบซีดๆ เวลามาจะชอบนั่งตัวนี้มากกว่า โอ้โห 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 รักยาย โอ้โห
อย่าไปเที่ยวกรุงเทพนะปิดเทอมอ่ะ
แพ้บ๊ายบายบ๊ายบาย แวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่ตลาดอะไรนะแม่ ตลาดเทศบาล อยู่ตรงข้ามศาลากลางจังหวัดลำปางอยู่ในตัวเมืองนะคะ แวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านประจำของคุณแม่ <laughs> คุณแม่บอกว่ากินมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ เนาะ50 กว่าปีแล้วนะคนซื้อกับคนขายยังพอๆกันละ
<laughs>
อาจจะให้หยุดแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเปียกนะคะ ทางเหนือเขาเรียกเส้นเปียก เป็นเอกลักษณ์ของทางเหนือเลย
อันนี้คืออะไรคุณแม่
อันนี้พริกแดงเขาเรียกพริกแดง อันนี้ทางเหนือต้องมีพริกนี้
อันนี้สั่งเป็นเส้นเล็กนะคะ ลูกชิ้นเนื้ออร่อย อยู่ดีๆก็โดนให้กินลูกชิ้นเนื้อ ซื้อลูกชิ้นเนื้อกลับไปกินบนรถนะคะ กลับกรุงเทพแล้วนะคะ หมดเรียบร้อยสำหรับทริปมาเที่ยวบ้านคุณยายแล้วก็แวะไปเที่ยวน่านนะคะ ปกติเวลามาบ้านคุณยายก็จะแวะไปเที่ยวจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ในภาคเหนือเนี่ยแหละ มาเที่ยวกับครอบครัวก็คือบันเทิงทุกทริปเลยนะคะ ปกติก่อนหน้านี้ไม่มีกล้องพอมีกล้องปั๊บก็ได้เป็นช่างภาพแล้วก็ได้ถ่ายรูปอะไรแบบเยอะมากก็สนุกนะคะ มาดูกันว่าจะได้มาบ้านยายรอบหน้าเมื่อไหร่แล้วก็จะได้ไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย